อาตมาว่า อธิบายไปแล้วเรื่องกรรมเรื่องการงานเรื่องที่จะอยู่กับโลกเขาชีวิตของเราไม่มีอะไรหรอกล้างกิเลสให้จริงอาตมาพยายาม บอกรายละเอียดไม่ว่าหยาบละเอียดก็พยายามพูดให้พอเข้าใจ เพราะเด็กๆก็พอเข้าใจได้ คนพวกเรายิ่งมีพื้นแล้วเนี่ยเชื่อว่าได้เหลือแต่ว่าคุณรู้แล้วเข้าใจแล้วแต่คุณไม่ทำต้องภาคเพียรหน่อยตั้งตนอยู่บนความลำบาก ต้องฝืนต้องภาคเพียรให้เกิดอธิศีลอธิจิต คือตั้งหลักเกณฑ์ให้ตัวเองเพิ่มขึ้น เข้มงวดหลักการศีลนี่ก็คือหลักเกณฑ์ที่เราจะต้องเข้าไปขัดเกลาตัวเอง ไม่ใช่ศีลที่จะเอาที่พระพุทธเจ้าท่านตั้งเท่านั้น มันละเอียดมันของใครของมันเออเราจะต้องเข้มงวดกวดขันกับเราอันนี้นะเราจะได้ขัดเกลาตัวเราเองเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้น เราก็จะเจริญขึ้นในอธิศีล แล้วก็เรารู้จักหลักปฏิบัติแล้ว อธิจิตเราก็จะสำเร็จผล เพราะเรามีอธิปัญญาเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นอธิญาณดีขึ้นสัมมาญาณดีขึ้นเราก็ทำทุกอย่างพอเหมาะขึ้นมาได้ทุกที ยิ่งผ่านสัมมาวิมุตติแล้วเป็นพลังสองทั้งพลังญาณและพลังวิมุตติ สองพลังนี้เป็นตัวสมบูรณ์ของพลังงานในโลก ไม่ว่าจะเป็นทางสสารหรือพลังงานนามธรรม นะทางโลกเขาค้นพบเราก็แตก สูงสุดได้แล้วสสารกับพลังงานเท่านั้น นะ มันต้อง ช่วยกันถ้ามันแยกเมื่อไหร่มันก็ศูนย์ไม่มีอะไรเกิด เช่นชั้นเดียวกันในชีวิตมนุษย์ ถ้าสองพลังงานนี้ญาณกับวิมุตติ นะ แยกกันไม่มาทำงานร่วมกันมันก็ปรินิพพาน เพราะถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็เอาญาณกับวิมุตติมาทำงาน เพราะเมื่อสัมมาญาณสัมมาวิมุตติเป็นสัมมาทั้งคู่แล้ว ทุกอย่างพอเหมาะหมดเลย มารวมลงพอเหมาะแล้วจากสมาธิมาถึงสมาสมาธิ สมาธิคือพลังงานรวมตัว พลังงานเป็นพลังทั้งหมด จึงรวมเป็นพลังสี่ เป็นพลังปัญญาเป็นพลังทำ วิริยะภาคเพียรเต็ม ทำงานอย่างสมบูรณ์วินิจฉัยได้ดีงานไม่มีโทษ แล้วทำเพื่อเป็นพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะทำเพื่อมวลมนุษยชาติทำเพื่อผู้อื่น จะได้มากยิ่งขึ้นก็เพราะว่า มันมีความจริงที่มันกระจายไปได้มาก และไอ้สิ่งที่กระจายออกไปไม่มี ไม่มีรังสีแห่งภัย ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งแท่งและรังสีราศี มีแต่ดีทั้งนั้นเลยมีแต่กุศลทั้งสิ้น ไม่มีส่วนแห่งบาปผสมไปด้วยเลย นี่คือสุดยอดแห่ง กรรมของมนุษย์ หรือความเป็นมนุษย์ที่จะพึงมีชีวิตอยู่ด้วยกรรมแล้ว และเป็นผู้ที่จะปรินิพพานได้ด้วย ถ้าอย่างนั้นไม่มีปรินิพพานวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละ วันชาว หรือลัทธิอื่นศาสนาอื่นเขาเขาไม่เข้าใจละเอียดอย่างนี้ เขาก็สามารถกดข่มสั่งสมดีไม่ทำบาปได้นานเหมือนกันนะ เกิดหลายชาติแต่ไม่เที่ยง เขาทำต้นทุนอย่างที่อาตมาสมมุติให้ฟังแล้วว่าถ้าทำอันนี้ไว้ล้านหนึ่งนิพพานไว้ล้านหนึ่ง นะแต่เสร็จแล้วคุณนิพพานหมด คุณก็ต้องต้องรับบุญรับบาป แต่ถ้าคุณมีนิพพานเป็นทุนอยู่คุณไม่ได้มีบาปเลยคุณรับแต่บุญ พอเข้าใจอันนี้ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือนักธุรกิจหรือนักการค้านี่แหละคือนักทุนนิยมตัวที่หนึ่ง สร้างธรรมนิยมหรือสร้างธรรมนิยาม สั่งสมสิ่งที่ตั้งไว้ธรรมะคือส่งสิ่งที่ส่งไว้ ได้อย่างโอ้โหนานแสนนานไม่มีหมดทุน ไม่มีหมดทุนบุญ นิพพานด้วยได้ด้วย อย่างนิพพานเมื่อไหร่ก็นิพพานโดยไม่จำเป็นจะต้องหมดบุญ มีแต่บุญอย่างเดียว เห็นไหม สุดยอดไหม